ดีครับ คลิปนี้มาครับหัวหน้านกคุมอืดครับ <laughs> พอดีรถเพิ่นติดเมื่อกี้นี่ สิมาแก่เอาเสาเถียงเนาะ โอ้ยบางทีขับทางนะ โมแมนโฟวินแต่ไปคือโฟวินนี่ อยู่รถเพิ่นครับเมื่อกี้นี่โอ้ ตมเต็มเบิดมือนี่ สิมาแก่เอาเสาเถียงเนาะพอดีกัน ข้าเจ้า สิมาไถสวนเนาะก็เลยมั่งเถียงเพิ่น มั่งตูบน้อยเพิ่นแล้วสิมาแก่เสา เจ็ดสิบครับไถทางในนะ นี่ คือเอาอีแตกนั่นออกก็ซะ ฮะ คือเอาอีแตกแก่ออก โอ้อยู่รถจนเอวลั่น หลัง นั่นโลดเมื่อกี้ มาดอกนี่แหล้วมันจะออกแพ้ไรบาทนี่นอกบ่ได้ได้บาท เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง เจ็ดสิบก่อน นี่ครับมาเบิ่งเจ็ดสิบตัวแรงครับ โอ้ สุดจัด รูป <laughs> ดันเข้าไป <laughs> งานบุกเบิกเนาะ สุดจัดเลยครับ เจ็ดสิบหัวหน้าสายันสาวครับ <laughs> มันเป็นปลาไหม้ดิ นี่แหละครับเบิดบ้านมีสองเผาคันเดียวนี่แหละรุ่นใหญ่ <laughs> นอกนั้นก็มีแต่ห้าสิบสี่สิบเนาะ โอ้ คือเหนียวแล้ววะ ไม่ สิอยู่บ่
จะว่าลมเลย
ต้นยังว่าคือเหนียวนะต้นมะขอมครับ หากมันยังบ่ขาดเบิดเนาะ เออ เจ็ดสิบเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิไปลากเสาออกให้หัวหน้าน้องคุมอืดครับ กับหน้างานสองเผาครับมื้อนี้เจ็ดสิบ เผาเดียวหัวหน้าน้องคุมอืดติดเมื่อกี้นี่โอ้ยอยู่จนแอวลั่น สิมาแก่เอาเสาเถียงเพิ่นเนาะนี่ตูบเพิ่น ห้างหมอกห้างไม้นี่แม่นเบิดแล้ว พอดีก็เจ้าซื้อดินเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดดินเขาแล้วบัดนี้เขา หลายปีแล้วแหละเขามาซื้อ คืนดินเขา แล้วมั่งสมโนครัวออกเนาะ
รถให้เดียว
โอ้
โอ้เอาโซ่ไว้คุณ เจ๊เจ๊เอาโซ่คุณเอาโซ่วางคุณ โซ่เอาโซ่เอาเลย พี่เสาไปหา ฮะ เออจะรู้หมดแหละเอาวางไว้ มาหอดมันวะ
จะเอาไปเบิดสี่ต้นหรอบ่นี่นะ
เบิดให้ซีรถได้ป่ะฮะได้ป่ะซีนี่
บ่เหลือ
ให้กันได้ดิ เรา ไม่ได้แจ็คเอาลงมาบอกผมยังไง
<laughs> โอ้
มันแห้งมันแก้วนะผมไม่ติด
นี่เนาะครับเพิ่นสิเอาไปเที่ยวเดียวเนาะ
เดี๋ยวมันยัดกันไหมครับเลย นะครับ งัด
เอาไปสี่ต้นเลย เสาเถียงเนาะ
งัดสูง งัดอีก
มันสิบ่หลุดบ่วะ ไปครับ สี่ต้นเนาะ ไปเลย ว่าท่านบุรุษ ไปเลย สบาย เออ ชิวๆสำนี่สี่ต้น ของจิบจิบ
เฮาเฮาที่สิบ่จิบไว้ของ
<laughs> ว่านี่รถหัวหน้าคุ้มนกคุ้มเอือดสิไปบ่ได้ครับ ไปว่าแม่นโฟวินเขาได้บ่นี่ฝนก็ตกมาแล้วบาดนี่ โอ้ย งานเข้าแท้ โอ้สับสองไปเลย ไปว่าแม่นโฟวิน ว่าแม่นสองเผาเขาเผาเดียวก็ได้ ทางดีบานนี่พี่ มันสิไปแพ้ได้บานนี่ ว่าเผาเดียวมันถอยหลังบ่ได้ได้เผาเดียว ถอยหลังยากได้ไปหน้าอย่างเดียว บ่คือสองเผาเขาได้
โอ้ยบ่ได้เก็บไปเลย
มาเบิ่งหัวหน้านกคุบเอิดครับ สิตีงอยู่บ่สิออกตัวมาได้อยู่บ่นี่ เยียบเยียบเยียบอ๋อมันใส่เกียร์สองบ่ได้นี่ โอ้ ไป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  จบเกม <laughs> เกมกันแนวนี้นะ ถ้าเจ็ดสิบมาโลด โอ้ยังดิ้นได้อีกเผาเดียวก็ได้ไป เยียบโอ้ ไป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  โอ้สุดจัด ถอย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  โอ้ สุดยอดรีเผาเดียว เยียบ ละ ใส่เกียร์สองบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ ถอยไหมถอยไหมสิไปแล้วนะนะ ถอยไหมถอยไหม อ่าไปเลยบัดนี้นะดิ้นดิ้นเยียบ เกียร์หนึ่งก็พอ เอ้ยโอ้สุดจัด สุดยอดสุดยอดเยียบเยียบเข้าไป เยียบ <laughs> โอ้ สุดยอดเผาเดียวครับ ไป โฟวินกับอาย ละ สุดจัด สุดจัด ถอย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  นั่นละ เหยียบบาดนี่ เอ้ยแล้ว <laughs> เกมบาดนี่ จอดรถบาดนี่ โอ้ย โอ้ยดิ้นมาได้เท่านี้ก็สุดยอดแล้ว มันมันมันจะเกมแต่น้องมังยานี่พวก
เกียร์สามเลย
โอ้ย พูน ใส่ฮอดเกียร์สามพูนของนาโนคมืดนะ แรงทำได้เผาเดียวเพิ่นนะ โอ้ เครื่องล้อ บริยานเพิ่นว่ามีเจ็ดสิบอยู่นี่อยู่เพิ่นว่า ไว้ มิดล้อแล้ว ไฟว่าแม่นโฟวินเด้อเดี๋ยวนี้นะ เผาเดียวก็ได้โฟวินเขายังย่านนะนี่ <laughs> ฝุ่นแบกโซ่แล้ว โซ่ก็บ่ต้องย่านขาด ดึงฮอดสามคัน เส้นเท้าแขนนี่โซ่เพิ่นก็ได้ เอาเจ็ดสิบกำลังมาครับ เดี๋ยวให้เจ็ดสิบมาดึงขึ้น บ่ต้องสตาร์ทเครื่องบ่ต้องใส่เกียร์แล้วนะเจ็ดสิบดึงนะ ห้อยบ่มีตะปูบ่แถวนี้นะ แน่แท้ โอ้ยโซ่สิบ่หลุดบ่เนาะ เอ้ยยังบ่ได้สตาร์ทซ้ำ <laughs> ไปเลยลากไปเลย ไปเลยแม่ไม่ได้ไปเด้อนะ
เฮ้ยเอาเจ้าไม้ขึ้นไปหน้าไปได้กว่า
ฮะ
เขาจะไม้ขึ้น
เสียวไม้ขึ้นมาเฮือนบ่นี่นะ
ออกจากนี้เด้เธอสิดันเนาะ
คือบ่ให้รถเราลากไปรถ เออเสียวขึ้นนี่ยังมันอันนั้น ให้เราลากไปให้เลยเลย
มันใช้บอกว่าจะออกได้แล้ว
เออถ้าขึ้นแล้ว <laughs> ออกบ่ได้คือเขา
บอกให้มันลดลากออกน้อยๆแหละแต่ว่าเข้าสวนยางออกได้อยู่ แต่ว่ามันโบนักอะไรดอก ฮะ ไปให้ แก้มาเนี่ย พี่กับนี่แหละ ฮะ แล้วก็ตัดกันยกขึ้นน้อย พูดเลยเนาะ พูดเอาเนาะ ดูอยู่เงินก็บ่ได้น้อยเด้อฮะ
มีแต่ไม้ประดับ
กลางเก่าออกได้บ่ยัน ตัวเก่าได้ได้ได้เห็นบ่
พุดขึ้นได้ห้าหอยพักแท้
ฮะ
มือหอยตัด
โอ้ย
มันสิบ่ซ้ำนี่คือคุณบ่
<laughs>
ห้ากบ่ได้เลือกที่ไหนห้ากลอยไหมนี่ ห้ากบ่ได้เลือกได้ยัง
พุดอยู่ให้แรง
เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นซอยเพิ่นครับ
หัวนี่